ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้นี่สิมาฝากเตือนกัน เตือนชาวนามือใหม่พี่น้อง สำหรับใครที่คิดจะตัดใบข้าวหลังจากวันที่ 15 สิงหาเป็นต้นไปแล้วนี่ ผมอยากให้พี่น้อง คือถ้าตัดใบข้าวหลังจากนี้เป็นต้นไปนี่ ผมอยากให้พี่น้องสังเกตต้นข้าวซะก่อนพี่น้อง สังเกตต้นข้าวก่อน สังเกตแนวใดวะติ ก็คือ เบิ่งพี่น้อง ดูต้นข้าวนี่ก่อนที่เราจะตัดนี่ เดินสำรวจซะก่อน ย่างสำรวจก่อน แล้วก็จับดู จับดูต้นข้าวเฮานี่ ว่ามันเป็นปล้องหรือยัง แม่นบ่ ถ้ามันยังไม่เป็นปล้อง หรือว่ายังแบนแบบนี้อยู่นี่ เฮาก็ตัดกลางลำต้นได้พี่น้อง ตัดกลางลำต้นได้ แต่ถ้ามันเป็นปล้องแล้วนี่ เฮาต้องตัดให้มันสูงกว่าเก่าได้พี่น้อง คือหลังจากนี้นี่เราจะไปตัดแบบจำตอบ่ได้แล้วได้พี่น้อง เพราะว่าข้าวมันก็ตอนนี้ก็แต่ละพื้นที่มันก็ใหญ่อะเนาะ มันก็ใหญ่ มันก็ข้าวมันแก่แล้วนะพี่น้อง ข้าวมันแก่แล้วนะ แล้วก็มันเข้าสู่กลางเดือนสิงหาแล้วนะ ต้นข้าวมันก็เริ่มแล้วแหละพี่น้อง เริ่มมาแหละ พอไปสู่ปลายเดือนเลยบัดนี้ ปลายเดือนเลยสิงหาก็เริ่มแล้วบัดนี้ ข้าวร้อยละ 80 ร้อยละ 90 ก็เริ่มแล้ว เริ่มจะเป็นปล้องแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่กำลังสิตัดข้าวในช่วงนี้ หรือว่าคิดจะตัดกะ อันดับแรกเด้อพี่น้องเด้อ อันดับแรกนี่ ย่างลงไปเบิ่งก่อน ลงไปจับเบิ่ง ลงไปเช็คดู นาเราเนี่ยเป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดนี่ว่ามันเป็นปล้องหรือยัง ถ้ามันยังไม่เป็นปล้อง เฮาก็ตัดต่ำได้อยู่ ตัดครึ่งลำต้นได้อยู่ สำหรับใครที่คิดว่าจะตัดเพื่อกำจัดหญ้านะพี่น้อง แต่มันก็อาจจะส่งผลกระทบกับรวงข้าวบ้าง แต่มันก็ไม่มากพี่น้อง มันก็ไม่มาก แม่นบ่ ถ้าเราบำรุงได้ แต่ถ้าสำหรับใครที่กังวลว่า กลัวมันจะกระทบ กลัวจะบำรุงข้าวไม่ได้ กลัวจะบำรุงไอ้ต้นข้าวไม่ได้ ย้านฮวงข้าวมันน้อย ก็ตัดให้มันสูงขึ้นมาสักหน่อยนึง ก็เลยไอ้ลำต้นขึ้นมา เลยกลางลำต้นขึ้นมานะพี่น้อง นี่ ก็ถ้าตัดประมาณกลางก็ ถ้ากลัวมันกระทบก็ขยับขึ้นมาอีกประมาณนี้ ขยับขึ้นมาประมาณนี้ก็ได้พี่น้อง ได้ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าไม่ให้ต้นข้าวมันกระทบมากนะพี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่าถ้าเราตัดต่ำนี่มันก็ระยะเวลาในการหาอาหาร ระยะเวลาในการสะสมสารอาหารมันอาจสิบ่เพียงพอพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ใครที่คิดจะตัดใบข้าวพี่น้อง เบิ่งดีๆ พี่น้อง สังเกตต้นข้าวดีๆ เบิ่งดีๆ เพราะว่าถ้าเฮาตัดผิดแล้วนี่ ห่วย เฮาต้องบำรุงนะพี่น้อง ถ้าเราบำรุงไม่ได้ปุ๊บนี่กระทบแน่นอน กระทบแน่นอน แต่ถามว่ามันตัดได้ไหม มันก็ตัดได้พี่น้อง แต่ว่าต้องตัดแบบระมัดระวัง เพราะว่ามันเลยระยะเวลาไปแล้วพี่น้อง มันเลยระยะเวลาที่ข้าวนี่มันเอิ้นว่าอิหยัง เลยระยะเวลาที่เหมาะสมนั่นแหละ เนาะ <laughs> เว้าให้มันยากเว้ย ก็คือว่าแหละ มันก็แล้วแต่พื้นที่นะพี่น้อง เพราะว่าบางพื้นที่ก็ เดี๋ยวนี้มันก็อุดมสมบูรณ์แล้วนะ แม่นบ่ คือจั่งไอ้ FC แถวไอ้มุกดาหาร แถวไอ้กาฬสินธุ์อิหยังแถวนี้ก็ หรือว่าแถวไอ้สกลนครนี่ แถวใดล่ะ แถวอุบลบ่ แถวนี้ก็เขาก็บอกว่าน้ำเยอะว่าซั่น ตกคู่มื้อว่าซั่น แถวเชียงราย หนองคายนี่ก็ตกคู่มื้อว่าซั่น น้ำก็สิท่วมแล้วว่าซั่น ก็เลย มันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ ส่วนบางพื้นที่แถวอีสานใต้แถวนี้ก็แถวไอ้นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ อิหยังแถวนี้ก็เขาก็ยังแห้งแล้งอยู่ หญ้าก็ยังรกอยู่ น้ำก็บ่ทันมีอยู่ แม่นบ่ บางพื้นที่ก็น้ำเพิ่งจะมี ก็กำลังสิคิดจะตัด ก็ลองเอาข้อนี้ไปพิจารณาลองเบิ่ง พิจารณาลองดู ตัดคืออย่าไปตัดต่ำมาก ตัดดูต้นข้าวก่อน ถ้ามันเป็นปล้องแล้วนะ ให้ขยับขึ้นมาพี่น้อง โอเคพี่น้อง อันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับไอ้พี่น้องที่คิดจะตัดไอ้ใบข้าว คิดจะตัดต้นข้าวแหละ แต่บางคนก็อาจจะตัดแต่ใบๆ ยอดๆ มัน ก็ได้เหมือนกันพี่น้อง แล้วแต่ความเหมาะสมนั่นแหละ มันเฮ็ดนามันก็บ่มีถูกบ่มีผิดเนาะ แต่เฮาก็เพื่อเป็นแนวทาง แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง สำหรับผมที่ผมเคยเฮ็ดมาก็ประมาณนี้ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง ส่ำนี่ล่ะ